คุณมาถึงแล้ว
ครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผมแอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยอดีตอารยธรรมของเมื่อพันปีที่แล้วนะครับ อารยธรรมที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่แผ่ไพศาลนะครับ โดยหลักฐานที่บ่งบอกความเจริญรุ่งเรืองนั่นก็คือเหล่าปราสาทหินที่มีอยู่รอบๆทั่วอาณาจักรนะครับ พื้นที่อีสานของเราพบปราสาทหินเป็นจำนวนมากนะครับไล่ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 มาจนถึงพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ ครับตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โบราณสถานธาตุนางพญานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสโหนอำเภอบุณฑริกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นปราสาทที่อยู่ด้านนอกชุมชนนะครับ ออกเดินทางมาไกลมาก แต่ก็มีป้ายเข้ามาอย่างสะดวกนะครับ หลังจากที่เราได้มาดูแล้วนะครับเนี่ยเป็นปราสาทที่มี สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ซึ่งได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากรแล้วนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีมีสภาพสวยงามเลยครับ เป็นปราสาทที่มีกำแพงที่สวยมากเลยเนี่ยนะครับ สวยมีรูปร่างชัดเจนนะครับ รูปลักษณะที่เด่นชัดมากนะครับ เรามาผ่านที่ตรงแรกนะครับ นั่นก็คือโคปุระชั้นแรกนะครับ ซึ่งมีชั้นเดียวของปราสาทหลังนี้นะครับ หน้าบันจะแกะสลักแต่ว่ายังมีการแกะสลักยังไม่แล้วเสร็จแสดงว่าปราสาทแห่งนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ แต่ว่าก็น่าจะมีการใช้งานแล้วนะครับ ฐานของปราสาทนะครับกำแพงแก้ว ฐานปราสาทก็จะสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ ในส่วนของกรอบประตูเนี่ยครับกรอบประตูก็จะสร้างด้วยหินทรายขาวนะครับ แล้วก็มีสลับด้วยหินทรายแดงนะครับ ซึ่งมีความสวยสดงดงามมากนะครับ ตรงนี้จุดแรกที่เรามาเจอก็จะคือแผ่นอัฒจันทร์นะครับ แผ่นอัฒจันทร์นะครับจะ คล้ายๆรูปกับกลีบบัวนะครับ กลีบบัวที่เมื่อเราเดินผ่านอัฒจันทร์แล้ว จะแสดงให้เห็นว่าเราจะเข้าสู่มณฑลศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ให้เรา สำรวมกายวาจาใจนะครับ ซึ่งผู้คนที่จะมาตรงนี้ได้จะมีแค่ข้าทาสบริวารที่มารอบๆด้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของปราสาทประธานนะจะมีเฉพาะพราหมณ์หรือว่ากษัตริย์เข้าไปทำพิธีกรรมได้นะครับ ในอดีตสันนิษฐานว่าน่าจะมีประตูนะครับ ประตูไม้ที่อยู่ตรงนี้แหละ ประตูไม้แล้วก็ในส่วนของปรางประธานก็จะมีประตูไม้เช่นกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็ได้อันตรธานหายไปแล้วเพราะว่าผ่านมาเวลาเกือบพันปีแล้วนะครับ สวยงามมากนะ อันนี้เราก็จะผ่าน โคปุระมาแล้วนะครับ ก็จะมาเจอปรางประธานนะครับ โบราณสถานตรงนี้ไม่มีบรรลัยนะครับ ไม่มีบรรลัยแล้วก็ไม่ได้มีคูน้ำล้อมรอบนะครับ แต่ว่าจะมีสระอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับ ซึ่งเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ สันนิษฐานว่าจะเป็นบาลายที่สร้างขึ้นพร้อมกับการตั้งชุมชนโบราณในแถบนี้นะครับ แล้วก็สร้างวัดแห่งนี้เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนโบราณในสมัยเมื่อพันปีที่แล้วนะครับ ปราสาทธาตุนางพญานะครับ เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นใหม่โดย ชุมชนลาว กลุ่มชาติพันธุ์ลาวที่เข้ามาอยู่อาศัย ยุคหลังนะครับ เดี๋ยวในส่วนของเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นรอติดตามชมได้ที่เพจนะครับ เราจะนำมาให้ชมได้ฟังกันนะครับ ตอนนี้ บันไดชันมากมันมีขนาดเล็กนะครับ เราต้องค่อยๆสำรวมนะครับ อันแสดงให้เห็นว่าเวลาที่เราเข้าสู่ศาสนสถานจะต้องมีความสำรวมนะครับ โคปุระที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็มีขนาดเล็กนะครับ เมื่อเราเดินผ่านเราก็ต้องโค้งหัวเป็นการเคารพศาสนสถานด้วยนะครับ ตรงนี้ ปางประธานตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์มาก เพราะว่าเป็นฐานที่ยืดสูงมาก สูงกว่าปราสาทอื่นๆโดยรอบแถบนี้นะครับ นะ ฐานก็จะสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ ศิลาแลงเป็นก้อนสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ บันไดนะครับก็จะแกะสลักจากศิลาแลง เป็นขั้นเล็กๆนะครับ เวลาเราเดินเราต้องสำรวมขึ้นไปนะครับ สำรวมขึ้นไป นะครับ คิดภาพจินตนาการเอาไว้ว่าแต่ก่อนจะต้องสำรวมเดินนะครับ ซึ่ง มาถึงตรงกลางนะครับ มาถึงตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นห้องคัพพะคฤหะนะครับ ซึ่งเป็นห้องขนาดเล็กนะครับ ด้านบนเนี่ยถ้าผมสันนิษฐานตอนนี้มันไม่เจอในส่วนของบัวยอดปราสาทนะครับ ไม่แน่ว่าในอดีตอาจจะมีอาคารเครื่องไม้ที่อยู่ด้านบน ตัวปางอาจจะเป็นหินทรายนะครับ ข้าง ในจะต้องประดิษฐานศิวลึง หรือไม่ก็เป็นเทวรูปพระศิวะนะครับ ไม่ได้มีนิกายแยกย่อยในของเราที่บูชาพระพิฆเนศโดยตรง หากจะสร้างขึ้นก็สร้างขึ้นพร้อมกับเทพ ชั้นรององค์อื่นๆนะครับ ไม่มีการสร้างศาสนสถานโดยตรงสำหรับพระองค์นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาพแกะสลักใหม่ นำมาประดิษฐานใหม่นะครับ นี่ในห้องคัพภคฤหะนะครับ ในส่วนของกรอบประตูก็จะเป็น หินทรายขาวนะครับ ตรงนี้หินทรายขาวซึ่งเป็นชิ้นจริงนะครับ ที่นำมาประกอบจากการบูรณะนะครับ หินทรายขาวแล้วก็มีหินทรายแดงสลับนะครับ ฐานก็จะเป็น ศิลาแลงสูงมาก วันนี้อากาศร้อนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโคปุระนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อด้วยกำแพงแก้วกำแพงแก้วที่ไม่ได้เป็นแก้วนะ แต่ว่าเป็นหินศิลาแลงนะครับ เราเรียกชื่อเฉพาะว่าเป็นกำแพงแก้วนะครับ เป็นกำแพงแก้วที่สมบูรณ์และสวยมากนะครับ นี่ให้ดูสภาพนะครับ สมบูรณ์มาก นี่นะ แล้วก็ในส่วนขององค์ปางนะครับ โอ้ยร้อนมากกันนี้ ที่เราเห็นไกลๆนู่นนะครับ ก็จะเป็นหินศิลาแลงที่ได้จากการบูรณะแล้วไม่สามารถที่จะนำกลับเข้ามาบูรณะในตำแหน่งเดิมนะครับ มันผ่านมาหลายร้อยปีนะครับเกือบพันปีเราก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งเดิมอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในศาสนสถานแห่งนี้แหละ เราไม่สามารถที่จะเป๊ะได้ทุกก้อนนะครับ ว่ามันมาจากตรงไหน ฮะ อันนี้ไม่ชมสูงมาก <laughs> แอดมินไต่ถ้าพลาดนี่คือชีวิตผิดพลาดเลยนะครับ นี่ ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวปรางนะครับ ปางประธานนะครับ ซึ่งเป็นปางองค์เดียวบนฐานศิลาแลงสูงชันนะ นี่ โอเคนะครับ แอดมินจะรีบทำเวลานะครับ เพื่อที่จะไปปราสาทอีกหลายหลังนะครับ ตอนนี้แอดก็พามาชมเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่สถานที่ปราสาทแห่งหน้าของจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เจอกันครับ